สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง บ้านหลังสุดท้ายได้ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์อาจารย์เกิด อีกหนึ่งคลิปว่า เมรุหลังเนี้ยใช้เวลาประชุมเพลิงนานเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์เกิด
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะสอบถามว่าร่างของคุณพ่อร่างนี้จะใช้เวลาประชุมเพลิงประมาณ กี่ชั่วโมงถึงจะได้เก็บอัฐิ
2 ชั่วโมงกว่า
2 ชั่วโมงกว่าหรือ2 ชั่วโมง 30 2 ชั่วโมง 50อย่างนี้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ ประมาณนั่นแหละ2 ชั่วโมง30
แปลว่าหมดเหลือแต่กระดูกเลยใช่ไหมหมดเลยใช่ไหม
หมด เหลือแต่กระดูกเลย
ฟืนนี้ดับหมดเลยใช่ไหมครับ
หมด
แสดงว่าเมนนี้
ใช้ง่าย
มีคุณภาพในเรื่องของการประชุมร่างเนาะ2
คุณภาพ
ชั่วโมงครึ่งก็ได้เก็บก็ถือว่าเร็ว
เร็ว
เร็วนะครับบางเมนเนี่ยใช้เวลา
3 ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงกว่านู่น
ผมก็สังเกตดูเหมือนกันว่าฐานเป็นแต่ก้อนใหญ่ๆ ตอนเข้ามาสังเกตดูฐานก้อนใหญ่ๆก็จะไม่เร็ว
อืม
สำหรับบ้านโคกอโตดบ้านนี้เมื่อประชุมเพลิงเสร็จใช้เวลา2 ชั่วโมงครึ่งเสร็จปุ๊บเก็บอัฐิเลยใช่ไหมอาจารย์
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เก็บอัฐิเลยใช่ไหมครับ
เก็บไปทำบุญเลย ไปตั้งกองบุญเลย
ตั้งกองบุญเสร็จเลย
อืม พรุ่งนี้ก็ตักบาตร
ครับ และถามอีกอย่างหนึ่ง ถามความในใจอาจารย์เลยนะ อาจารย์กลัวผีไหม
โอ้ยจะกลัวไปทำไมผี
จะกลัวไปทำไม
อืม กลัวทำไมผีเคยเห็นมาเยอะแยะแล้วไปนั่งอยู่บนผีก็นั่งอยู่เลย
ไม่กลัวนะแต่ว่าผีเนี่ยมีจริง
มีจริง
แต่อาจารย์ไม่กลัวเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ไปทำร้ายเขาไม่ได้ไปทำอะไรเขาเนาะ
ไม่ได้ทำบาปเขา
เรา ใช่เรามาช่วยเขาพูดง่ายๆไม่น่าจะถึงไม่กลัว
เดินปริวาสเป็นปักกรดถูก หลุมเขาฝังใหม่ๆยังปักมาเลย
ครับ
เรามีแต่ขอโทษเขานั่นแหละ <coughs> อย่าลบหลู่เขา
แล้วอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึง FC แฟนคลับในเรื่องของการงานบำเพ็ญกุศลศพมั่งว่าในเรื่องของผีในเรื่องของวิญญาณนะครับอาจารย์ฝากได้ครับ
โอ้ยเรื่องของผีเราก็ทำบุญอย่างนี้แหละทำบุญไปเรื่อยๆนั่นแหละ ทำบุญไปเรื่อยตามไปเรื่อย อุทิศส่วนกุศลให้เขาไป ทีนี้เราก็พ้นอันตรายอะไรได้หมดแหละ นั่นแหละ
ครับคุณผู้ชมสรุปก็คืออาจารย์บอกว่าเมื่อประชุมเพลิงเสร็จมีโอกาสก็ให้ทำบุญให้กับผู้ตายบ่อยๆเนาะ
ทำบุญ
ครับเพื่อให้ดวงวิญญาณได้มารับส่วนบุญส่วนกุศล
นั่นแหละ
ครับ ครับ เมื่อสักครู่ผมก็สอบถามอาจารย์เกิดนะครับ ชื่อเล่นชื่ออาจารย์เกิด ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
นายกุม แก้วฉวี
นายกุม แก้วฉวี ซึ่งเป็นสัปเหร่ออยู่ที่บ้านทุ่งวัง ตำบลทุ่งวัง แต่บ้านที่กำลังผมถ่ายทำคลิปก็คืออยู่บ้านโคกอโตด ตำบลทุ่งวังนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของท่านอาจารย์เกิดประมาณสัก 2 ถึง 3 กิโลเมตรนะครับ เมื่อเจ้าภาพร้องขอว่าให้มาช่วยทำพิธีกรรมให้หน่อย อาจารย์ก็จะมา ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วย สวัสดีครับ ลาไปก่อนอาจารย์ สวัสดีครับ